อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก สวัสดีเคารพรักทุกท่านครับแหมวันนี้เสียงดีเสียงใส ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วครับว่าแหมอาจารย์รุ่นถึงตีหนึ่งเลยนะ ดูโอ้ยเบียดกันไปเบียดกันมานะครับ ก็สำคัญเลยนะ แต่ก็โอเคครับ เรียบร้อยลงได้ดีนะครับ ต่อไปลองดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็ เป็นกลางอะครับ อาจารย์นะ ก็ลองดูว่าเป็นยังไงประเทศนี้นะ ก็ขอให้เลือกตั้งอย่าง เรียบร้อยก็ดีใจแล้วนะครับ คนใช้สิทธิ์เยอะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ 75 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งประมาณนั้น โอเคครับเรามาเข้าเรื่องของเรา เพราะฉะนั้นสูตรฮานอยก็จะต้องเดินดีนะครับ เดินดีต่อไปเรื่อยๆ สังเกตเห็นไหมครับ ดีไม่ดีจะดูที่ดาวนะครับ อาจารย์นี่คุยจังเลยนะไอ้749จำได้ไหม479นะ เลขนี้มันทั้งปีจริงๆนะ เอาเป็นเด่นเอาเป็นดับได้เลยนะแม่7เข้าบนล่างเลยนะ แล้วเมื่อวานนี้เราทำยังไง นะ อาจารย์แม่นนะ แม่นมากไหม นี่ เริ่มแม่นแล้วนะ เริ่มแม่นนะ แต่ก่อนไม่ค่อยแม่นนะไอ้แบบไอ้สูตรนะแม่นนะ สูตรนะแม่น เดี๋ยวดูแม่นอาจารย์แม่นไม่แม่นนะ สูตรนะแม่น นะ แต่อาจารย์จะเก่งแบบฟันธงแบบให้มันแคบลงอ่ะไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่สูตรมันโอเคอยู่นะ ที่อาจารย์บอกนะ อย่างเช่นอะไรรู้ไหมอ่ะมันเริ่มแม่นตั้งแต่5 งวดที่แล้ว สังเกตว่าจะมีตัวสีปากกาหมึกสีแดงที่ขีดไว้ถูกไหม อันนี้สีนี้คืออาจารย์คิดว่าจะเป็นเลขดับ แต่ไม่ดับนะครับ อาจารย์จะฟัน3ตัวเงี้ยอาจารย์จะฟันธงตัวไหนแค่นั้นนะอาจารย์จะขีดปากกาสีแดงทับไว้นะ เริ่มแม่นตั้งแต่งวดนี้ให้9ที่อาจารย์บอกชอบ9กับ4 4 9 7นะ9เข้ามา4ก็เข้ามาถูกไหมครับบนล่างเลย แล้วก็มาแม่นงวดนี้เลข9กับ4 4เข้ามาถูกไหมครับ แล้วก็มาเน้น7กับ2นะครับเน้น7มา4ก็มีนะ2 2เข้ามานะครับแล้วก็มา4กับ0เน้นไหนเน้น4 0เข้ามาทั้งบนทั้งล่างอีก แล้วเมื่อวานนี้เน้น7ครับ นะ1 2 7เน้น7ใช่ไหมเน้น7ปั๊บ เราคำนวณกันเนี่ยเราใช้หลักหน่วยบนบวก2บวก1บวก5คงที่เมื่อวานวันที่14วันเลือกตั้งวันอาทิตย์เนาะ9บวก2เป็น11เอาเลข1 1บวก1ได้2 2บวก5ได้7เลข1เลข2เลข7อาจารย์ฟันธงเลข7นะ อาจารย์ฟันธงเลข7เพราะฉะนั้นจะดับ1หรือดับ2ก็ว่ากันไปตอนนั้น4ดาว14งวดวันที่14วันอาทิตย์ผลการออกอะไรครับ75307นะครับเพราะฉะนั้นเลข7เราเข้าไหมสวยงามครับเข้าบนล่างเลย เพราะฉะนั้นจะเดินหน้าต่อเนื่องไปเนาะเมื่อกี้ก็ทบทวนเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเสียเวลามากมายเพราะว่าต่อไปก็จะเป็น5ดาวแล้วนะครับสูตรอาจารย์ก็เลยเขียนมาบนล่างเลยนะครับสูตรเป็นบนล่างเลย15งวด วันที่15วันนี้วันจันทร์นะครับใช้สูตรนี้แหละ ใช้หน่วยบนนะครับบวก2บวก1บวก5คงที่ เพราะฉะนั้น3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก5 11ได้เลข1เอาละครับได้เลข5เลข6เลข1ที่อาจารย์ชอบคืออะไรในนี้นะ เลข5เลข6เลข1อาจารย์ชอบเลข5 1ในนั้นคือเลข5เพราะว่าเป็นตัวเดิม6กับ1ตัวใหม่ แต่จะมีตัวอื่นอีกไหมเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงอาจารย์ดูคอมพิวเตอร์แป๊บนึงว่า คอมพิวเตอร์ให้อะไรให้537คอมพิวเตอร์ให้537แต่อาจารย์ฟันธงเอาเลข5วันแค่นั้นเองนะครับวันนี้วันจันทร์ที่15พฤษภาคมเช้าวันจันทร์วันนี้นะครับ สถิติโดยรวม15งวดนะครับแต่อยู่กับเรามา5งวด5ดาวใช้สูตรหน่วยบนบวก2บวก1บวก5คงที่นะครับ3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก5เป็น11ได้เลข1เลข5เลข6เลข1ครับสูตรเด่นสูตรดับอยู่ในนี้แหละครับฮานอยแต่อาจารย์ชอบฟันธงเอาเลข5ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ